คานสบายแล้วล่ะ คนนี้เจ้าของห้องอ่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อริวจินครับ ผมเป็นประธานบริษัท
พี่พิงว่าพาซา
อ่าเริ่ม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องพิงว่าพาซาระวังตกน้ำนะ
พบกับช่องพิงอาพาซา
ระวังตกน้ำนะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม
Balcony Seaside
ศรีรา ชา
อ่า Balcony Seaside
Seaside
อ่ะเหรอ
ศรีราชา
ไปแล้วเออหยอกหยอก
ไปไหน เดี๋ยวตกน้ำดีๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Balcony Seaside นะคะ เป็นโรงแรม
ที่ ศรีราชาเนาะ
ใช่ วันนี้เราก็จะมาพักที่โรงแรมนี้นะคะ
เป็น family เลยทีนี้เรานอนกัน
ใช่แล้ว
ใช่
ห้องเรานอนห้าคนเลย
ห้าคน เราก็มาห้าคนนะคะ ตามจำนวนแต่ถามว่าอีกเตียงหนึ่งก็จะว่างไว้ว่าจะไปมุดอยู่ใต้เตียง
มันมีสี่เตียง ไอวานอนกับมีอยู่แล
เอวานอน้กับหมาม้านะคะ
ว
มันจะมีเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเป็นแบบสองชั้นเนาะใช่
อืม ที่นี่มีอะไร มี harbor
สระว่ายน้ำ
มีสระให้เล่น
ใช
มี่ ไอ้นี่ด้วย
Laser Quest นะคะ แล้วก็มี
ใช่
อืม
Harbor Mini
และมีนี่สนามเด็กเล่น
อ๋อแล้วก็มีสนามเด็กเล่น โอเค
ใช่ค่ะ แต่ว่าเอ่อ Harbor Land นี่ต้องใส่ถุงเท้ากันลื่นนะคะ ส่วน Laser Quest ก็ต้อง
รองเท้าของฮาร์เบอร์ก็ถ้าใครมีก็ตามนั้นนะใส่เลย
ใส่ ส่วน Laser Quest นะคะ ก็ต้องใส่รองเท้าหุ้มส้นนะคะ ใส่แตะเข้าไม่ได้เนาะ
อ่า ค่ะ เดี๋ยวรอขึ้นห้องพักกันอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะเราก็จะ
ไปแลก snack ได้ อ่า ไป
ใช่
กดกาชาปองต่อนะ
เขาให้ไอ้นี่มาด้วยค่ะ เหรียญกาชาปองเดี๋ยวเราไปกดกันดีกว่า
อ่าไปไปกด
ยังต้องขึ้นห้องยัง
ยังห้องยังไม่เสร็จ รอแป๊บหนึ่ง
อยากขึ้นแล้ว
อืม ตู้กาชาปอง
ไม่อันนี้แกะเสร็จก็เอาแต่ของเล่นก็เอาอันนี้ไป
เขาให้ตามหัวจำนวนของผู้ใหญ่ที่เข้าพัก
ไม่ได้
ไหนได้อะไร
อ่าแต่วันนี้
อะไรอ่ะ
เลโก้
เลโก้ เลโก้จิ๋ว
อ๋อเป็น spinner
มามามันใส่ไม่ได้
spinner เอาอีกละเอาอีกละ อ่ะ หมิงช่วยน้องหน่อย คนนี้เขามีปัญหากับเหรียญกาชาปอง
เนี่ยมันบิดกลับมาให้เหมือนเดิมไม่ได้
อ่ะ
เราลงไปแล้วเหรอ
ไม่ยังยังไม่ได้หยอดอะไรเลย
อ่ะหมุนเลย อึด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 ออกชัดๆนั่นออกแล้ว
เปลี่ยนตู้
ออกสองอันเลย
คนนี้ออก ออกสองอันเลย เออ อ่ะ มา อ่ะเออ
ได้สองอั เลยเม็ดเดียวนะ
<laughs> Double ได้ double
ไม่ได้นาฬิกา
เอาไปแกะดูไปไปแกะดู
โอ้โห
ไปแกะดูอันนี้อะไร อ๋อเป็นเมสใช่ไหมนาฬิกากองแกะ
นาฬิกากองแกง
อันนี้คือ ยอมใจ เพราะว่า
เป็นบอล
ต่อเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
แล้วก็มีอุลตร้าแมน
อ่า เดี๋ยวมามาดูเองอ่ะมีเข็มกลัดหนึ่งอัน มีอุลตร้าแมน เล่นฆ่าเวลาระหว่างรอห้อง
เนี่ยลูกบอลมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ ลูกบอลแบบนี้ใช่ไหมนี่ แต่ว่าเจ้ถ่ายไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ เจ้ต่อไม่ได้มาม่าก็ต่อไม่ได้ spinner
นั่นเป็นหน้าของกันให้ดู
หมุนหน่อยสิ อ่ะเล่นให้ดู อันนี้อันนี้ work สุด spinner อันนี้ work สุดนี่ ใช่ไหมคะ งอได้ด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ แบบนี้ได้ด้วย
หมดความตั้งใจยังค่ะ ยัง <laughs>
มันแบบมันไม่มีตัวล็อกอะไรเลยมันจะต้อง
เออมันไม่มีตัวล็อกมันต่อยาก
ต่อกันให้หมดก่อนมันถึงจะได้
อันนี้ work สุดเนี่ย อันนี้ work สุด เล่นฆ่าเวลาระหว่างรอห้องได้สบาย
โอ้ ย
<laughs> สู้ต่อไป
นี่ไง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฮาร์เบอร์นะคะ
สองหกสองค่ะ
น้องหนึ่งผู้ใหญ่สองนะคะ
ค่ะ ไปเร็วเวอร์ นี่นะคะก็จะเป็นฮาร์เบอร์แลนด์จิ๋วนะคะ ไม่มีอะไรมากเนาะ ส่วนเฮียหมิงกับเอวาก็ไป อย่าใส่กระโปรงมาเล่นเลยนะคะทุกคน มันเตี้ยมากนะคะ ไม่สูงเลยเนาะ หนูก็ต้องย่อเข่านะคะ แล้วคิดดูว่าเฮียจะขนาดไหน เอวา <laughs> เอวาหาย มีที่ให้เล่นบอลด้วยนะคะ ให้ชูตบอลแล้วก็เล่นบาสเนาะ แล้วก็มีตรงโน้นด้วย เดี๋ยวผิงพาไปดู มันจะเป็น อย่างเงี้ย ที่เล่นบอลนะคะ บอลมันมันเป็นบอลบอลพลาสติกเนาะ มันก็จะลอยนะคะ
ตอนนี้เรามาห้องสองหกสองนะคะ ติ้งต่องกับติ้งต่อง เน่ อ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องแล้วค่ะ เราอยู่ชั้นหกนะคะ
เป็น Family Family
มีครัวให้ด้วย
ใช่ เป็น Family นะคะ
Corner
ตึกนี้ก็จะเป็น Family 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 นะคะ
เราอยู่ corner พอดีก็คือห้องมุมนะคะ
ใช่
อ่า
นี่ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ สวยมาก
อืม มี sink พร้อมกิน มีถ้วยชามเปล่าไหนดูซิ
ดูสิ
อันนั้นไม่ใช่สิพี่ พี่ต้องเปิดชัดลิ้นชักสิพี่
เอาละ
โอ้ยอย่าเพิ่งอ่า
มีช้อนส้อมให้ด้วยนะคะมีที่เปิดขวดด้วย
มีช้อนส้อม อืม อืม เห็นไหมอ่า พร้อมหุงหา เย็นนี้ก็
เอาออก
สั่งมาเวฟได้นะ ไหนดูข้างล่างซิชั้นข้างล่างมีอะไร อ๋อ จานชามพร้อม โอเค
เป็นอะไรที่ดีค่ะเพราะว่ามาโรงแรมทีไรเขาไม่เคยมีให้นะคะ
พร้อมปาร์ตี้ อ่า ก็นี่ family ไงยุคโควิด
ตู้เย็น
ฝากข้างบนไม่มีอะไร
ลงจง
อุ๊ย อุ๊ย อันนี้เราซื้อเข้ามาเอง
อุ๊ยขนมอุ๊ย
หม่าม้าเอาเข้ามาเองอ่าไป
แล้วก็ น้ำก็จะมีแต่น้ำเปล่าให้เนาะถัดมาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเตียงสองชั้นค่ะ
อ่า น่ะเข้ามา
เตียงสองชั้นนะคะ
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะทีวี
ตรงนี้เป็นโซฟานะคะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ
อืม มีทีวีอ่า ใช่ แล้วก็มีตู้เก็บรองเท้า
มีกระจกตรงนี้ด้วย
มีโต๊ะทำงาน
กระจกเจ๋งมากแต่นี่
มีกระจกตรงนี้
อืมใช่ ตู้ใส่รองเท้า
แล้วก็มีรองเท้าเต็มตู้แล้ว
อ้าว ใช่ ตู้ใส่รองเท้า ไม่ต่อค่ะ
โอเค และนี่ก็คือ
เตียงสามชั้น
อุ๊บ เล่นอะไรกัน อันนี้คืออะไร
นี่คือเตียงสองชั้นนะคะ
ไปแล้วนะบ๊ายบายไปนอนก่อน
หนูกับเฮียก็จะนอนตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่
ใครจะนอนกับไม้
โอ้
มาม่านอนอยู่ตรงนี้
ยโอ้ โอ้ no ฉันต้องไปนอนเตียงสองชั้นแล้วฉันกลัวตก
และมี
อืม
มีที่กันอยู่นิด
ไม่ใช่
เออมีที่กั้นอยู่นิดนึงแล้วเหรอ
นึง
นิดเกินไปลูกหมาม่ากิ้งข้ามลงมาได้เลย อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็รก นิดนึงนะ
I know I know
ตู้เสื้อผ้า เออ ไม่ต้องเปิดหมดแล้วค่ะ พอแล้ว
มีตู้เซฟด้วยนะคะ
เออ อืม ตรงนี้จริงๆเป็นวิวนะ ไหนลองเปิดสิคะ วิออกมาสิคะ วิเอาเปิดไม่ได้ค่ะ
อ๋อเอามันต้องไปทางนี้ค่ะ
อ่า ผิดข้างนะคะ วิไหนดูซิเราได้วิวอะไรอ่ะ อ่ะ ติดผ้าโปร่งอีกหนึ่งชั้นค่ะ คุณเจ้อ่า นี่แหละที่เราบอกว่าเป็น corner โอ้
สวยมาก
สวยมาก
วิวทะเลเลยนะคะทุกคน
เป็นทะเลแต่น้ำลง ตรงนี้เหมือนจะเลี้ยงหอย
เลี้ยงแบบหอยปูปลา
นะเหมือนเลี้ยงหอยเนอะ เออ เหมือนเลี้ยงหอยอ่ะ
ทุกคนคะคือเราอยู่ในห้องมุมนะคะ
นี่ไง
แล้วเราก็จะเห็นวิวตั้งแต่แบบ โอ้โห ทุกมุมจริงๆอะ
จนนู้นอ่ะ
อืม ตรงนี้ก็ทะเล
โอ้ทะเลแสนงา
ทรายก็ทะเล
มฟ้าสีครามสดใส
ฟ้าสีครามสดใส
มองเห็นเรือใบ
มองเห็นเรือใบ
โอ้เอา เอาใหญ่อ่ะ
งานอยู่ใน
ในทะเล
ทะเล ทะเล
ทะเลทะเล
ทะเล มีบ้านอยู่บนทะเลด้วยนะ
อันนี้ อันนี้คือติดโควิดหยุดนานไปหน่อย สมองก็ไหลออกไปมา
ไม่ได้ติด ไม่เคยติด
อ๋อ ไม่ใช่ติดสถานการณ์โควิด
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เป็นเตียงใหญ่นะคะ
ไม่ติดโควิดนะคะ
ฝั่งนั้นมีเตียงใหญ่อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกัน
เตียงใหญ่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำ
เราเพิ่งไปเล่นฮาร์เบอร์มา
อ่า ไปฮาร์เบอร์มา
ตอนแรกหนูนึกว่ามันคือตู้เสื้อผ้า
โอ้ยเอวา ไปเข้าห้องน้ำไปดูห้องน้ำ
หนูนึกว่ามันคือตู้เสื้อผ้า
อ่ะไปใช่ มันเหมือนตู้เสื้อผ้ามากเลย
เหมือนเลโก้มากเลยอ่ะ
เออ อันนี้เหมือนเลโก้ เอาไป ไหนดูซิฝั่งนี้มีอะไร
นี่ก็จะเป็นอ่ำถ่าย
ชักโครก
เออ เป็น auto ด้วยนะเนี่ยเด็กๆชอบเลยอ่ะ
ทำธุระต่างๆ
เป็นแบบ auto อ่ะ
เมื่อกี้หนูเพิ่ง
โอ้ยไม่ต้องบอกก็ได้อ้าวเปิดไฟหน่อยฝั่งนี้มีอะไร
ไหนไฟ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 อยู่นี่เหรอ
เปิดลองลองเปิดดู
ใช่ไหม
นี่ไม่ใช่
อ่า ฝั่งนี้เป็น
ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหนไฟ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 
ไฟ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 
อ่า
อ๋อ
ฝั่งนี้เป็นอ่างเห็นไหม
มีแบทบอมนะคะอันนี้ของเราเนาะ
อันนี้เราเอามาเองอ่า เตรียมเล่นฟองเลยนะคะ
มาแล้วของดิวอยู่ไหน
เปิด เปิดออกไปได้น่ะ ไหนไปดูซิ
ลองปีนไปเปิดดู
หนูปีนเนี่ย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บระวังล้ม อ่า ดึงไปโอ้ยอาบน้ำไปชมวิวป่าไปนะคะลูก
เอวาเอวาไม่ต้องดึงเดี๋ยวเจ๊ดึง
พอแล้วพอแล้วแล้วฝั่งนี้ก็เปิดไปเจอห้องนอนนะเจอเปิดไปเจอเตียงใช่ไหมตรงนี้คือเตียง
ใช่
แต่อย่าเปิดนะคะ
ของเรา
เพราะว่ามันจะ
อ่า เปิดไปก็เจอเตียง
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
ฮัลโหล อืม
ถ้าเราไม่อยากให้มันมืดมากนะคะเราก็เปิดไว้ก่อนก็ได้เนาะค่อยตอนอาบค่อยปิดใช่
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
อ่า มีระเบียงด้วยนะคะ
ตรงนี้นะคะยืนตรงนี้นะคะระเบียงก็คือเห็นได้
โอ้เอไม่ต้องออกไปนะลูก ไม่ต้องออกไปเดี๋ยวเลอะ ไม่ต้องออกไปค่ะ
สวยอ่ะ
อ่า
มีที่ตากผ้าด้วยนะ
โอ้ตรงนี้ติดร้านอาหารทะเลเลยอะร้านเนี่ย
ใช่
เนี่ย เนี่ยมีร้านอาหารทะเลร้านอยู่ข้างล่าง
เขายังสร้างไม่เสร็จ
ก็มีราว ราวตากผ้า รู้ได้ไงว่าเขายังสร้างไม่เสร็จ
เอาดูสิก่อสร้างเต็มเลย
เขาต่อเติมมั้ง อ่ะ ไปปิดร้อน
ทุกคนคะผิงงงทำไมเขามีบ้านกลางทะเลอะ
ไหนบ้าน
นั่นไง
อ๋อ ก็น่าอาจจะเป็นเพิงที่เขาเหมือนแบบไปพักเรืออะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนคะแต่มีเยอะมากนะเพราะว่าแบบวิวห้องเราอ่ะมันเห็นแบบ
ต้องไปศึกษาดู เอ๊ะทำไมเขาถึงมีบ้านกลางทะเล
ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวผิงจะมาหาคำตอบตอนเย็นนะ
ได้ค่ะร้อยแปดสิบองศาเลย
มาม่า มีปลาดาวนอนอยู่ตรงนี้
อืม ปลาดาวขาสั้น อาย
ยายด้วย
อ่ะไปไปเปิดห้อง ดูซิดู อ่ะเปิดไฟใส่บัตร
ว้าว
โอ้โห
แต่
นี่ไงมีเตียงเสริม ไฟมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
พี่แต่นอนนี่
เขามีตู้ใส่รองเท้าตรงนี้ นะ อันนี้ก็มีครัวเหมือนกัน
จีนอนนี่
ห้องนี้ก็มีครัวเหมือนกัน ตาเดตามมาด้วย ฮัลโหล มีอ่างเหมือนกัน โอ้ เหมือนกันเป๊ะเลย
ไปเปิดไปเปิด
อุ้ย
โอเค
อ่า ชักโครกไฮโซเหมือนกันเลย อัตโนมัติอัตโนมือ ฮ่าฮ่าฮ่า คานสบายแล้วล่ะ คนนี้เจ้าของห้องอ่ะ สวัสดีครับ ผม ชื่อริวจิน ผมเป็นประธานบริษัท โอ้ย จะเอากล้องด้วยอ่ะ จะเอากล้องเหรอ จะเอากล้องนี่มา ฮัลโหล มาแล
ประตู้
วเสื้อผ้ามาแล้วมาม่ารู้ละ
ตาประตู
หนูจะเอาก้านมันไปอมใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ตามมาแบบนี้จะเอาก้านมันไปอมเหรอ ค่ะ ทำอะไรได้มั่งแล้วเราอ่ะ ฮะ ทำอะไรได้มั่งแล้วครับ เจ้าของห้อง
วาวาริวจินวาวาให้วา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 
ทำอะไรอ่ะ ผมทรงอะไรเนี่ย ไถข้างสูงด้วย
มาทำไมมาทำไม มาวาทำไม
ไม่โชว์อาย อาย
อ่ะริวจินริวจินทำเองริวจินทำเองริวจินทำเองทำยังไงทำยังไงทำเองอ่ะ
โอ้โหทำไม ออกกล้องโชว์หน่อยสิ โชว์หน่อยเร็ว
ไหนทำเองทำยังไง
ทำไงได้อ่ะ ทำไงบ้างเหรอ โอ้ย อ้าว ไปแล้ว ไปแล้วรอนาน
ไม่เย็นมากนะคะ
ไปเลย โอ้โห แดด อ้าว คนนี้ทำไมยังอยู่ตรงเนี้ย ฮะ
ใช้ความกลัวจมน้ำลึก
กลัวจมน้ำลึก ว้าวทู จะแข่ง อุ้ยไปแล้ว เสี่ยวหมิงกระเด็นกระดอน <laughs> แข่งแข่ง แข่งอะไรเนี่ย ไปแล้ว โอ้ย <laughs> ป๊าป๊าตกน้ำไปแล้ว เหลือแต่เด็กๆ เหลือแต่เด็กๆแล้ว เอาเอวะ <laughs> ตกรู ตกรูไปแล้ว <laughs> โอ้ยเสี่ยวหมิงไปแล้ว ชนะแล้ว เจตามไปแล้ว ไปแล้ว เอวะ อ้าว ข้ามไปเร็ว ฉลามฉลาม <laughs> อ้าฉลาม
No! จะได้เอาเรือออกก่อนได้ไหมหนูจะลง
เอามาดูจิเจ๊ดูจิเจ๊
ทำไมมัน
กระเด้งกระดึงกระดึง
มันต้องค่อยๆลูกเดี๋ยวว่าต้องค่อยๆ อย่าอย่าลงแรงไปลงใหม่อีกรอบหนึ่งค่อย
พร้อมยังอ่ะ
เอ้ย
พร้อมยัง ไปแล้วตาเธอแล้ว
อยู่ตรงนี้ได้
เดี๋ยวหนูจะลองทางนี้แล้วไปเล่นก่อนได้เจ๊กว่าจะปีนขึ้นมาได้
มามามา
เอาเจ๊ทำไมลงอันนู้นเอาลงพร้อมน้องเลย
ๆอันนี้อันนี้มันไม่ลื่นไงไอยอันนี้มันไม่ไม่
เอ้ ย เอ้ย
หงายท้องหงายท้องดูหน้านางเฉยมาก
เนี่ย งงงง
เอาอีกเอาอีกขึ้นไปจะไปอีก
งง งง
มาแล้วครับเด็กตัวใหญ่อ่ะแล้วปีนลูกปีน ปีนค่ะปีน ปีนเลยค่ะ ระวังนะคะหนู หนูหนูอย่าลื่นนะอายเขานะคะหนู ไปเลยค่ะหนู เอาเอาเอาหนู <laughs> เด็กตัวใหญ่ได้แล้ว
อะไรเงี้ย เออ
เอาเอา
นะครับแล้วจับอีกมือหนึ่งจับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเราเอามือออกจะไม่สามารถยิงได้นะครับ ก็จับแล้วก็เวลายิงก็คือยิง
ไปไหนกันคะ
ไปกินข้าว
ยังไม่ตื่นดีคนโตไปกินข้าวเดี๋ยวเราไป
ไปกินเบรกฟาสต์ค่ะเฮียอย่าหลับบนลิฟต์สิ
เออไปเบรคฟาสต์กัน <laughs> ฟ้องอีก
ถึงชั้นหนึ่งแล้ว
นี่ ดึงหัวไฟฟ้าสถิต
โอ้ คนเล่น
เราอยู่ ตึกสอง ต้องไปกินข้าวตึกสี่เข้าสิคะนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะผิงก็จะมาตอบคำถามที่ผิงตั้งไว้เองตอนต้นคลิปนะคะนั่นก็คือทำไมมีบ้านกลางทะเลนะคะ
บ้าน
บ้านกลางทะเลนี้นะคะ
นู่นลิบลิบ
เขาเรียกว่ากระเตงค่ะ กระเตง กระเตงอันนี้นะคะ เป็นบ้านกับอารมณ์เหมือนกระท่อมนะคะ ของชาวประมงค่ะ เขาจะเอาไว้พักเวลาที่คลื่นลมทะเลแรงๆนะคะ หรือว่าเอาไว้คัดแยกหอยที่จะส่งมาที่บนบกนะคะ ใช่แล้ว เป็นไงบ้างคะคลิปนี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อาจจะได้ยินเสียงน้ำเนาะ
<laughs> สำหรับวันนี้เพลงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมคอมเมนต์กดกระดิ่ง บ๊ายบาย Thank you for watching.